สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลาและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดคือเก่าครับพี่น้องครับค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว เมื่อกี้นะครับ พยาบาลสายจวดครับไปล่องรถมาแล้วเมื่อกี้ล่องรถล่องรถ <laughs> เออ
ก็เลยเห็นนางหนัก
เออ
เห็นหน้าน้อยไทยต้อง
ไปพี่น้องหมู่ที่แตกกรีดกันเลยว่ะ
เออ
พี่น้องหมู่สี่เขาพาหมู่บ้านเลยว่างั้นไหม
โอ้
พี่น้องหมู่ผู้ซอยเขาเจ้า
จวดเลยวะเป็นไงอัน ข้าวซอยไปไหนข้าวซอยไปไหนครับข้าวซอยโค้งง่ายปะ
มันก็บ่ได้เป็นหยังเลย
ธรรมดาธรรมดา
มันก็คิดว่า
ไปติดอยู่หันซะเนาะอยู่ไปติดอยู่ซอย
แล้วยังว่าศิลปินคำว่าศิลปิน
เออเซียนอยู่ครับ
ศิลปินรถแห่
พยาบาลสายจวดขับรถเซียนครับในการ
รถที่เขาอยู่ยังไปได้เนาะ
เออ
แต่บ่แคบขึ้นไป
test test ระบบแล้วผ่านครับพี่น้องครับ
จานเอาน้ำยังไปถามเอาน้ำ
หึ
โอ้แกงใส แกงใสบ่ใส่
อะไรแข็งใสก็ได้
น่ะแกงใส
ครับอาจารย์ซ้อครับมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
อันผู้ใดมานํครับอันงามๆนะครับ
อ่าผู้แต่งหน้าครับ
ผู้แต่งหน้าครับโอ้เป็นแต่อยากให้แต่งหน้าให้เด้อ
ครับผม ครับครับครับผู้แต่งหน้า
จวดจวดครับพี่น้องครับ ไม่คือเฮ็ดหน้าตาจังสั้นครับนี่มันคิ้วยังครับนะครับ มามาเบิ่งน้องครับหลาครับแม่พรแต่งหน้าแต่งตาครับออกงานมาได้เลย ป้าเบิ่งในรูปแต่ปานแม่กับลูกดีครับ หน้าตาคือกันครับพี่น้องครับราศีโงเฮงครับพี่น้อง พี่น้องว่าตั้งแต่มาจากโมงเลยครับนี่จนค่ำเลยนะครับห้าโมงหกโมงใช้เวลาแต่งหน้ากว่าสิงามได้นี่โอ้ ประมาณสองสามชั่วโมงนะครับพี่น้องครับเพื่อสิแล้วครับ แต่งชุดแต่งผมแต่งหน้าครับออกงานแต่ละงานครับ บ่แม่นของเล่นๆกว่าสิออกมาเป็นจังซี่ได้ครับพี่น้อง โอ้อันนี้ครับราชินีลำเพลินของแท้นะครับพี่น้องหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับพี่น้องครับ จวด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 ดีครับ อืม สั่งแต่งหน้ากับพี่อะตอมกับพี่จิ๋วเนาะ ถามซื้อแล้วจักปีแล้วครับนี่ แต่งหน้ามาจักปีแล้วน้ำกับแม่ฮ้อนนี่
โอ้ยแต่งตั้งแต่หนูเรียนสมัยเรียน
อืม
มัธยม
ขาประจำเลยเนาะฮอดแล้วบ่หกสิบปีแล้วบ่ ยังบ่ฮอด
เออได้สิหาเขาเจ้าคือว่าน้ำบ่าวก็ได้เอา
สิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องแต่งหน้าได้ได้รับความไว้วางใจจากคุณแม่พรสิบกว่าปีแล้วแต่งหน้าแม่พรครับ
อันแล้วอันนี้เลย
โอ้มา
จวดจวด
มาแต่งในพ่อนมาแต่งในสามสี่ปีแล้ว
โอ้
รุ่นบุกเบิกแต่รุ่นบุกเบิก
บ่
แม่น
อ๋อ ปกติแล้วคันคันบ่ได้มาแต่งหน้าก็ไปเฮ็ดใจครับนี่ครับ
อ่าเปิดร้านแต่งหน้าเป็นร้านแต่งหน้าสาวๆยังสาวสุดยังนะคะ
อยู่ไสนี่ครับ
อยู่บนอยู่เขมราชอ่ะ
อันนี้เดินทางจากอุบลมาเขมราชมานี่วะนี่
อ่านบ้านอยู่เขมราช
บ่อันเดี๋ยวนี้อยู่ไสครับเนี่ย
อ่านอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้
อูไออยู่เขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
คือว่ามาแต่งหน้าเนี่ยก็ต้องเดินทางจากนู่นมานี่
แม่แม่
อ๋อพี่น้องแม่นธรรมดาครับ
ว่าสิให้ครูเพิ่นเบิ่งให้
อภินันทนาการดีครับ
อ่า
ครูจิ๋วกับครูอะตอม
จะเข้มเลยนะ
เดินทางร้อยพันลี้ครับ มาแต่งหน้าความสวยความงามให้ คุณแม่พรเนี่ยบ่แม่นธรรมดานึกว่าอยู่แถวโกสุมมันไม่ใช่เลยเนาะ
ค่ะ
อืม
รุ่นบุกเบิกค่ะมาแต่งหน้า
เฮ็ดจักโมงหาจักโมงพอ
จวดจวดดีครับโอ้ไฟส่องแลกต้าบ่อยากแต่งบ่แลกต้า
กลางคืนก็เจ็บนะ
<laughs> สายไฟเด้อบ่อยากเป็นพระเอกนำเขาบ่เทสเสียงระบบเสียงดูเออ
กันเป็นในห้างกับยันเขามืองานเฮ็ด
<laughs> โอ้ยไม่ถ่าโอ้ยไม่ถ่าแล้วครับนี่ผู้บริหารในอนาคตด้วยนะครับนี่นี่ๆๆจวดจวดจวดอืมการแต่งแรงตัวนี้ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนี่ยเอาตามมาพี่พี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดต่างๆอ่าครับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮ็ดหยังอยู่ตัวนี้ฮะแม่นหยังล่ะบัดนี้โอ้ไปแต่เอาเป็นแต่คลิปเลี้ยวแต่นี่โน่เอาคลิปเลี้ยวเอาเอาคลิปช็อตจะคลิปดูมาไงน้องนี่นะเตะบอลให้ดูดิเตะเป็นไหมมาส่งมานี่ส่งมานี่เตะมานี่อืม <laughs> โอ้นึกว่าจะเตะแรงนี่น่าตีวอลเลย์บอลตีวอลเลย์บอลเอาเตะเข้าโกเตะเข้าโกดิเตะเข้าโกนู่นเตะเข้าโกไหมนู่นนู่นโกมาแล้วน่ะโอ้ยแบตเตอรี่ก็อ่อนแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย
จะเตะเข้าโก
นีโน่กำลัง test ระบบอยู่ครับเนี่ยโอ้เป็นธรรมดานีโน่จวดจวดจวดดีครับเนี่ย
โอ้ไม่มีตาข่ายแล้วจะเตะเข้าโกยังไงไม่มีตาข่าย
แม่ แบตเตอรี่ก็อ่อนลงอ่อนลงนะ เนี่ยก็เตะเข้านี่เลยเอ้าคือเป็นจังซี่มันก็เป็นจังซี่บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านนี่ฮะ
โอ้ยว่าแม่นดู
บ่เป็น <laughs> เออกูยังคิดเรื่องซี่พี่น้องครับอืมเอาโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็น้องๆก็กำลังเตรียมการซ้อมอยู่ครับตัวนี้ครับคลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดนะครับแบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วแล้วสิเตรียมการครับมื้อแลงเห็นว่าสิไปไล่เบิ่งไลฟ์สดนำแม่พรครับน้องคำหล้าครับมื้อแลงจักเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังครับไปขนของหรือไปอิหยังก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็อยากถ่ายทอดบรรยากาศในสำนักงานให้พี่น้องได้รับทราบรับชมก่อนครับพี่น้องครับว่าทีมงานมันเฮ็ดหยังอยู่ครับส่วนอ่าเจ้าแม่กำไลทองเฮาก็ยังบ่มีไผมาเอาไปอยู่ครับนี่ท่าสั่งมาอยู่งานเพิ่นก็หลายครับจวดๆๆโอ้นางเอกหยังเนาะคืองามแต่ครับนี่ครับสวัสดีครับครับผมนางเอกครับอันนี้คือว่าต่อมาถ่าเพราะว่าอ่าตู้ลำโพงก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับลำโพงก็สิขึ้นประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นฟอหน้าต่อออกมาครับพี่น้องครับจวด เนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นเตะบอลจะมาเปลี่ยนแนวอีกแล้วบัดนี้ คือเห็นเตะบอลจะเปลี่ยนแนวอีกแล้วบัดนี้ โอ้ คือเล่นกีฬาหลายๆอย่างที่อาจารย์โดนอาจารย์ต้อมเห็นไหม ตะกร้อก็เป็น ตะกร้อก็เป็น วอลเลย์บอลก็เป็น ฟุตบอลก็เป็นได้ทุกอย่างได้เนาะ คือบ่หางบประมาณตีปิงปองเนี่ยมันจังม่วนนะต่อคิวเขา
ปิงปอง ใส่งบหลายพอครับ
โต๊ะเท่าไหร่โต๊ะ
แท่งสแท่งสนุกครับ
มันหน่อยบ่โต๊ะสะดวกแท่งหน่อยวะ <laughs> มีงบประมาณแล้วบ่ เออ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่เจ้กำลังไล่สดครับพี่น้องครับเอา ตามมานะพี่ครับพี่น้องครับตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอลังการงานสร้างครับนะครับ น้องๆดาวลูกไก่เฮาก็ยังมามาเลยครับนี่ น้องเชอรี่ปุ๊บครับน้องเชอรี่มาเขาได้น้องเชอรี่ปุ่นน่ะ อยู่แถวท้ายไปน้องเชอรี่เนี่ยป้าคืออยู่ไกลเลย นึกว่าจะอยู่แถวหน้า แสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนหลายครับ เอาจวดตามมาครับพี่น้องครับ อ้อ ท้องฟ้าเฮาบ่คือเป็นจังซี่ครับ นี่ยังนะลุงกินฟ้าฟ้ากินลุงบ่ครับพี่น้องครับนะ โอ้ หาบางญาติก็ได้ครับเนี่ยไม่ได้เห็นโดนแล้วครับนี่ ขี่รถตามหาเป็นตะฮอดอยู่ครับพี่น้อง ไปมาเบิ่งป้าหน่อยเฮ็ดหยังป้าหน่อยรับออเดอร์อีกอย่างนะครับ เริ่มคึกคืนแน่จักหน่อยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต่อไปก็ให้สิคึกคืนหลายกว่านี้อยู่แล้วครับ ใกล้สิถึงเวลาพุ่นละซ้อมเขาซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่เขาก็คือสิจวดจ้าดอยู่นะ สวัสดีครับประหารแม่เข็มมื้อนี้จักรอบแล้ววันดีมื้อนี้ครับหลายรอบมาเลย หลายรอบหลายคลิปมาเลยครับดี <laughs> เออสิไปไสบัดนี้ โอ้กี่หิวกระเป๋าปานคุณนายนี่ว่าตายแบบ คุณนายเลย บ่โอ้สวัสดีครับป้าหน่อยสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะโอรส
บ เฮ็ดหยังอี
ลูกอยากกินน้ำแข็ง
ก หืม
ลูกอยากกินน้ำแข็งใส
บ่
น้ำแข็งใส
เออ จวดแต่นะอะไรนึ่งลูกชิ้นบ่นะ
นึ่งลูกชิ้นค่ะ
โอ้วันนี้ขอบคุณอะไรใครบ้างวันนี้
พี่สุทธิเกียรติ พี่พีแล้วก็พ่อเต้มาเย็นอีกสองร้อย
รวมทั้งหมดเท่าไหร่งบประมาณวันนี้พี่สุทธิเกียรติ
หักใส่ค่า ไอ้นั่นมันรวมกันกับน้ำแข็งใสเมื่อวานด้วยไง
โอ้เออเออ
รวมกัน
เอาขอบบุญขอบคุณหลายนะครับเด้อให้ผู้ใจดี
ของพี่ อาหลางแจกแล้วเหลือแต่ ไก่น้อยหกแก้ว
เออให้ผู้ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
นอกนั้นหมดแล้ว คิวซี่ห้าแก้วหนูวันนี้นะ
บ่คนเดียวนะ
ปล่อยปอยโดนสิบแก้วให้สิบแก้วเลยพี่อาหลาง
กินหมดไปล่ะ ทำไมไม่ถ่ายคลิป
เอาก็แจกเพื่อนโอ้ยแต่ทำให้เขาก็พอแรง
โอ้ความหมายคือ
ไลฟ์สดไง
ไม่พูดถึงความหมายกินคนเดียวหมดสิบแก้วนะ
ไม่ให้เขาไปเลยแล้วแต่มันจะทำอะไรเขาก็แจกเพื่อนเขา
โอ้ นึกว่ากินคนเดียวสิบคลิปจะได้ถ่ายคลิปนะกินคนเดียวสิบแก้ว
ไม่ไม่ไม่ ความหมายเขาเอาให้เพื่อนด้วย
อืม
คิวซี่คิวซี่ห้าแก้วเดี๋ยวลงไปเก็บขยะ
อย่างงี้มันก็ไม่ตื่นเต้นเหรอเนาะกินให้เพื่อนกินด้วยนึกว่ากินคนเดียวสิบแก้วอย่างเงี้ยมันพอไลฟ์ถ่ายคลิปตื่นเต้น
ไม่ เอาให้
วันนี้ตอนเย็นสรุปว่าได้ไปไหมวันนี้
ไปค่ะ
ไปเนาะอืมมาทำอะไรวันนี้
ไป สุภัตตามาถึงแล้วนะ
อืม
บอกไปไปเราก็ ของอะไรที่ว่าของลูกก็ใส่ไว้แต่ลูกก็ไปนั่งเผื่อแม่พาไลฟ์ไปเออให้เขาไลฟ์สดไป
อืมอืม อืมเพื่อเขาไลฟ์สดไปเนาะอ่า อ่า
เราก็ไปกับนี่แหละพวกเรานี่แหละ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับนี้ไปนะครับเด้อขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
กำลังจะทำ
สุขุสุคนครับร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยปังๆเด้อครับเด้อให้
เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูไหม
ได้กลับคืนไปร้อยร้อยล้านพันล้านเด้อให้มันได้อีหลีนะครับพี่น้องจวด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 
มีอีกคลิปหนึ่งแจกลูกชิ้น
อืม
เหลือคลิปหนึ่งแจกลูกชิ้น จะจะนั่นขอบคุณ เอฟ ฟรี เอฟ ฟรี อันนี้ของหลานน้อยมาหรือยัง
อืม ดำดำอืม
ช้างน้อยเขากินแต่น้อยไง
อืมโอเคเวสลีหมดแล้วไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ